ในวิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอัตราผลตอบแทนของการลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งคำว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยมันตีความได้หลากหลายมากเลยนะครับ มันมี holding period return มี required return expected return นะครับ อย่างเรื่องค่าเฉลี่ยนะครับ มันก็มีค่าเฉลี่ยแบบธรรมดา ค่าเฉลี่ยแบบ geometric mean นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับในวิดีโอตอนนี้ โดยเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัว holding period return ก่อนนะครับ ตัว holding period return เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น return ที่ นักลงทุนนะครับได้นะครับ จากการถือ asset นั้นนะครับใน period ในช่วงระยะเวลาหนึ่งๆนะครับ ซึ่ง holding period return เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นสูตรจริงๆเนี่ยเวลาเราถือหุ้นนะครับ เรา return เรามันก็จะมาจากตัว dividend yield ใช่ไหมฮะ dividend yield นะครับ แล้วก็บวกด้วย capital gain นะฮะ capital gain นะครับ ซึ่ง dividend yield เนี่ยมันก็มาจาก dividend หารด้วยราคาที่เราเข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็บวกด้วย capital gain capital gain ก็เหมือนราคาปลายงวดนะฮะเวลาเขียนสูตรนะครับ ลบ ราคา ต้นงวดนะครับ แล้วก็ หารด้วยราคาต้นงวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น capital gain นะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะฮะ เราสามารถเขียนเป็นสูตรเร็วๆได้นะครับว่าไอ้ holding period return เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ dividend นะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวราคา ปลายงวดได้เลยนะครับ แล้วเราก็หารด้วย ราคาต้นงวดนะฮะ หรือว่า P0 นะฮะ แล้วก็ลบ1ออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะลอง ให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็สมมุติว่าเราไปลงทุนใน หุ้นตัวหนึ่งนะฮะเราไปลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ที่ราคา 28 บาทนะครับ เราเข้าไปลงทุน สมมติว่านี่เป็นไทม์ไลน์นะฮะปึ๊บนะฮะเราเข้าไปลงทุนไว้นะฮะที่ทำ1ปีนะครับ เราไปลงทุนที่ 28 บาทนะครับ แล้วก็ target price สุดท้ายเนี่ย เราถือไป 1 ปี มันกลายมาเป็น 32 บาท ระหว่างทางนะครับ มีรับ dividend ไปสัก 0.4 นะครับ แบบเนี้ยนะฮะเราก็สามารถคิด holding period return ได้นะครับ เราจะคิดแยกเป็น dividend yield เป็น capital gain ก็ได้นะครับ หรือเราจะคิดเร็วๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่า dividend ก็คือ 0.4 ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็น 32 นะฮะราคาปลายงวดนะครับ แล้วก็เทียบกับราคาต้นงวดที่เป็น 28 แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบ1นะฮะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ เดี๋ยวผมกดเร็วๆ 0.4 บวก 32 กับหาร 28 กับลบ 1 คูณ 100 กดเร็วๆก็คือ 15.7% นั่นเองนะครับ 15.7% นะครับ หรือถ้าใครอยากคิดแบบเป็น step หน่อยนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็คือเราก็เอาส่วนต่างราคาใช่ไหมครับ มันคือ 4 ใช่ไหมแล้วเราก็บวก dividend yield 0.4 เข้าไป ใช่ไหมครับ แล้วก็ หารด้วย 28 นะครับ แล้วก็ทั้งเซตเนี้ยนะครับก็ ลบ 1 อีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นเปอร์เซ็นต์ จะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็ให้คำตอบ เดียวกันนะครับ ก็คือได้ 15.7 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ holding period return นะครับ เวลาเราลงทุนในหุ้นนะครับ ก็ควรวัด return ได้นะครับ คราวนี้มันจะมี required return ด้วยนะครับ required return เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบ สิ่งที่เราไปหาจาก CAPM นั่นแหละ ซึ่งเราเคยมีคุยกันไปอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า คือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า expected return เนี่ย มัน 12%แต่ required return ตามโมเดล CAPM เนี่ย นะฮะมันควรจะได้ 10%แบบเนี้ยมันก็บ่งบอกว่าตัว asset เนี่ย under value อยู่ครับ นะเพราะว่าจริงๆแล้วมัน require 10 มัน require แค่ 10อะแต่ expected จะให้ถึง 12 นะครับ ทีนี้ expected alpha นะครับคือ expected return ลบ required return นะครับ อย่างกรณีนี้สมมุติว่า expected alpha ก็จะเป็น 2% realized alpha เนี่ยมันคือ actual แล้วนะครับ actual สมมติว่า เราไปลงทุนนะฮะแล้วเรา actual return เรา period นั้นเราได้มา 8%นะแล้วมันก็จะลบเทียบกับ return ของการลงทุนอื่นที่มี risk profile ใกล้เคียงกันใน holding period เดียวกันนะครับ สมมติผมตีว่าคือ 5%นะครับ แบบเนี้ยนะครับตัว realized alpha นะครับก็เท่ากับ 3%นะครับ แล้วก็อันนี้นะ CAPM เราเคยมีสอนไปแล้วในซีรีส์ Corporate Finance นะครับว่า required return ของหุ้นเนี่ยนะครับมันมาจาก risk free นะครับแล้วก็บวกด้วยตัว risk premium นะครับก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแหละ ก็เป็น beta นะครับแล้วก็คูณด้วยตัว return market ลบ risk free นะครับ ถัดมานะครับ concept ที่เราควรรู้อีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัว IRR นะครับซึ่งในซีรีส์ของ Corporate Finance นะครับก็เคยพูดถึง IRR ไปแล้วนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่ง IRR ก็เหมือน อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่เราจะได้จากการลงทุนนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราซื้อสินทรัพย์ในราคานี้แล้วจะต้องได้ผลตอบแทนเท่านี้นะครับมันถึงจะคุ้มพอดีนะครับหรือมันอีก อธิบายอีกแบบหลักการของมันก็คือมูลค่าปัจจุบันนะครับของเงินสดที่จะได้รับในอนาคต มันต้องเท่ากับราคาที่เราจ่ายไปวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะฮะเราจ่ายซื้อ 1,000 ปึ๊บ เราจ่ายซื้อไป 1,000 นะครับ แล้วมัน ปิดโครงการที่ 1,001 นะครับ แบบเนี้ย IRR นะครับก็คือ 10% นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าคิดย้อนกลับมา คิดย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ discount กลับมามันคือเนี่ยนะ1,000 นะครับ อันนี้ก็คือ IRR ครับ ซึ่งเคยมีสอนแบบละเอียดละเอียดไปแล้วนะครับในซีรีส์ Corporate Finance นะฮะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตัว ERP นะครับหรือ Equity Risk Premium นะฮะอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันในซีรีส์ Corporate Finance นะฮะแต่อันนี้เดี๋ยวมาดูกันเร็วๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็น return นะฮะส่วนที่เพิ่มเหนือจาก risk free นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย required return ของหุ้นเนี่ยเวลาหาจาก CAPM ก็เป็น risk free บวกด้วย Beta คูณ ERP ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ERP ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัว ค่าเฉลี่ยนะครับของตลาดหุ้นนะผลตอบแทนของตลาดหุ้นลบด้วยตัว government debt หรือพันธบัตรรัฐบาลนะใน period ที่เลือก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สถิติที่ยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ geometric mean มากกว่าที่จะใช้ arithmetic mean นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวสไลด์หน้าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็จะใช้ Gov Bond เนี่ยจะใช้ตัว long term นะครับ ใช้ตัว long term Gov Bond อ่ะลองมาดูตัวอย่าง ของ geometric mean กับ arithmetic mean นิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นสถิติผลตอบแทนย้อนหลังของดัชนี S&P 500 แบบ Total Return Index นะครับ ตั้งแต่ปี 18 มาถึงปี 23 นะ1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 ปี ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยของตัวเลขตรงนี้นะมันจะได้ 13%ต่อปี แต่จริงๆ แล้วถ้าเป็นค่าเฉลี่ยทบต้นนะฮะหรือว่า geometric mean เนี่ย ก็จะออกมาเป็น 11.9%นะครับ ซึ่ง arithmetic mean เนี่ยตรงไปตรงมานะครับ ก็หาค่าเฉลี่ยเซตนี้เลย นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเรา prefer ที่จะใช้ return เฉลี่ยแบบทบต้นหรือ geometric mean มากกว่า หามายังไงนะครับ geometric mean เนี่ย วิธีการหา geometric mean นะครับ มันก็คือถ้าเราจะหาด้วยมือก่อนนะ มันคือเอา 1 เนี่ยบวกเข้าไปกับไอตัว return ค่านี้นะครับลบ 4.2%นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น 1 บวกเข้าไปกับตัว 31.2%แบบนี้นะครับ ก็ไล่ไปทีละตัวนะฮะไล่ไปทีละตัว ซึ่ง เดี๋ยวผม กดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรา คิดออกมาแบบเร็วๆก่อนเลยนะครับ ก็ ถ้า เรากด นะครับ 1 บวกด้วย 4.2% แต่ว่าเป็นติดลบนะครับ ตรงนี้มันจะออกมาเป็น 0.958 ตรงนี้มันจะเป็น 1.312 1.18 1.285 หายไป อันนี้ก็จะเหลือ 0.82 นะครับ 1.261 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราคูณฮะลิงก์ตัวเลขเหล่านี้ให้หมดนะฮะจับคูณกันให้หมด นะครับ พอคูณกันหมดปุ๊บไอ้ค่าที่คูณกันออกมาเนี่ยนะครับเอาไปยกกำลัง 1 ส่วน n แล้วก็ลบ 1 n ในที่นี้ก็คือปีนะครับ มันก็คือ 1 หาร 6 นั่นเองนะครับ1หาร 6 แล้วก็ลบ 1 แล้วก็จะได้ออกมาเป็น geometric mean นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองกดคูณเร็วๆนะฮะ 0.958 คูณ 1.312 คูณ 1.18 คูณ 1.285 คูณ 0.82 คูณ 1.261 เท่ากับ นะฮะตัวเลขที่ได้ก็จะคือ ตัวเลขที่ได้นะ มันจะเป็น 1.97 ยกกำลัง 1 ส่วน n ก็คือยกกำลัง 1 ส่วน 6 ลบ 1 นะครับ ซึ่ง 1 ส่วน 6 ปึ๊บนะฮะ store ไว้เนี่ย2นะครับ ซึ่งถ้าใครกดเครื่องคิดเลขตามไปเนี่ยนะครับไอ้สมการเนี้ยนะฮะพอคิดออกมาเนี่ยมันก็จะเท่ากับ 11.9% ตรงนี้นะมันก็จะเท่ากับตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องคิดมือให้ลำบากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลัดไปที่ Excel ให้นิดนึงนะครับว่า นะฮะมันมีวิธีคิดนะฮะมันมีวิธีคิดที่จริงๆเรากดสูตรใน Excel ได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือชุดสถิติที่ผมเอามาให้ดูใช่ไหมครับ คือจริงๆสถิติเนี่ยมัน ตัวเลขเนี้ยมันเก็บมาตั้งแต่ปี 2000 แล้วนะฮะ ปี 2000 ถึงปี 2023 นะฮะผลตอบแทนของ S&P 500 Total Return นะครับ ทีนี้อันนี้มันเป็น geo mean ของสถิติตั้งแต่ปี 2000 นะฮะแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแค่ตัวเลขเมื่อกี้นะฮะจะเอาแค่ 6 ปีแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ เรากด geo mean ตรงนี้นะครับ แล้วเรากด 1 บวก ค่า return ตรงนี้ได้เลยนะฮะปิดวงเล็บลบ 1 กด Ctrl Shift Enter นะครับ มันก็จะได้ออกมา เป็น ตัวเลขนะฮะ 11.9% นะฮะ 11.9% ก็เป็นตัวเลขเดียวกับในสไลด์ตรงนี้เลยนะฮะนี่ตัวเลขเดียวกันเลยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็น concept นะของตัว geometric mean นะครับ ซึ่งมันก็คือค่าเฉลี่ยทบต้นนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็เวลาที่เราพูดกันถึงเรื่องผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราต้องคุยกันเรื่อง equity risk premium นะครับซึ่ง equity risk premium เนี่ยค่า Beta เนี่ยนะครับค่า Beta เนี่ยเป็นตัวเลขหนึ่งนะครับที่มันจะต้อง มีการประมาณการนะครับแล้วก็ใช้ในสมการ CAPM นะครับเพื่อที่จะหาตัว ERP นะครับทีนี้ ไอตัว Beta เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวต้องย้อนให้ดูนิดนึงว่าผมเคยมีทำ YouTube นะฮะนี่อันนี้นะฮะผมเคยมีทำ YouTube ที่เป็นสอนนะครับเกี่ยวกับการคำนวณหาค่า Beta บน Excel ไปแล้วนะฮะ estimating beta นะครับความยาว 11 นาทีนะฮะลองย้อนไปดูได้นะครับว่าเราหา Beta บน Excel ได้ยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนผมปูพื้นหลังนิดนึงนะครับก็มันเป็นตัววัดความเสี่ยงของหุ้นนะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับเราก็ใช้ตัว Beta เนี่ยเป็นคำตอบซึ่งสำหรับ Beta ของบริษัทจดทะเบียน นะครับถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนเป็น Public Company เนี่ยนะครับ เราคำนวณ Beta ได้จากการเอาผลตอบแทนของหุ้นมาเปรียบเทียบกับผลตอบแทนของตลาดนะครับซึ่งไอสิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะเรียกว่า unadjusted beta แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ย Beta มันมีแนวโน้มจะกลับมาใกล้1นะคะเราเลยต้องมีการใช้สูตร adjusted beta เข้ามานะก็คือ2ใน3คูณตัว raw beta หรือ unadjust เนี่ยแล้วก็บวกด้วย1ใน3คูณ1นะครับเพื่อปรับให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันได้ ส่วนถ้าเป็น Beta ของบริษัทที่เป็น private company นะฮะหรือว่าเป็นบริษัทที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย การที่เราจะ ประมาณการ Beta เนี่ยเราต้องใช้วิธีเทียบกับบริษัทที่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งเราทำได้4ขั้นตอนนะครับก็คือเลือกบริษัทที่ใกล้เคียงกันมาก่อน หา Beta ของบริษัทนั้น ครับแล้วก็ ทำการ unleverage ก็คือเหมือนกับเอาผลของหนี้ออกไปนะครับด้วยตัวสูตรนี้นะฮะ unlevering beta นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการ ขั้นที่4นะครับก็จะเป็นการ ปรับนะฮะปรับ Beta หา Beta ของตัว Public Company นะครับโดยเทียบกับ Capital Structure ของบริษัทนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น4ขั้นตอนนะซึ่งเดี๋ยวมาดูตัวอย่างได้นะฮะจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างสั้นๆนะครับเอาอย่างสมมติว่ากรณี ขอเอาเลเซอร์ออกก่อน สมมุติว่ากรณีเรามี raw beta มา มี raw beta ครับ 1.157 นะครับ ถ้าเราอยากจะ ใช้ไอตัวสูตร adjusted beta เมื่อกี้นะเราอยากจะ adjusted beta ให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้นในระยะยาวนะครับเราก็จะ กดขึ้นที่เลขนะฮะก็2ใน3ของตัว raw beta ตรงนี้นะ 1.157 แล้วก็บวกด้วย 1 ใน 3 นะครับ ของ 1 นะครับ พอเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ อันนี้ผม กดทดไว้แล้วนะครับ เพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น 1.1 นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกรณีตัวการหา Beta ของ private company ใช่ไหมครับ กรณีเป็น private company step นะฮะ สมมุติว่า เราเลือกบริษัทมาแล้วนะครับ แล้ว benchmark ตัว public company ที่เราเลือกมาใช้เปรียบเทียบเนี่ยนะครับ สมมุติว่า Beta เขา 1.09 Beta เขา 1.09 แล้วก็ DE เขานะฮะ นะครับ DE นะฮะ DE เขา60 40 อย่างนี้ก็ได้นะครับเวลาที่พอเราเข้าไปแทนสูตรนะครับสูตรบอก 1 ส่วนด้วย 1 บวก DE แต่ว่าเป็นของบริษัท Public ใช่ไหมฮะของบริษัทเอกชนนะฮะแล้วก็คูณด้วย Beta ของเขานะฮะอันนี้คือ unlevering Beta นะครับมันก็จะกดได้ว่า 1 ส่วนด้วย 1 คูณ กดผิดนะฮะมันไม่ใช่ 1 คูณเป็น 1 บวก เดี๋ยวขอเอายังลบขึ้นมานิดนึง โอเคนะฮะ1บวกด้วย DE นะครับก็คือ 60เหลือ40 ตรงนี้นะฮะคูณ 1.09 นะครับมันก็จะออกมาเป็น 0.44 แล้วเราก็เอา 0.44 ตรงนี้ไปใช้ต่อนะครับ 0.44 ตรงนี้นะครับก็ ไป ใช้ต่อ ใน step ที่2นะครับซึ่ง step ที่2เนี่ยมันก็จะกด 1 บวก DE แต่ว่า DE คราวนี้จะเป็นของ private company และนะครับเป็นของ company ที่เราสนใจแล้วก็ 0.44 นะฮะที่เราใช้เมื่อกี้สมมติว่าตีว่าสมมุติว่า DE เขาคือ49 ต่อ 51 อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คูณด้วย 0.44 ตรงนี้ พอกดคำนวณออกมานะครับ จะได้ค่า Beta 0.85 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีเรื่อง tax เข้าไปด้วยนะฮะเรื่อง tax เพราะฉะนั้นผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะแบบมี tax ให้ดูนะครับ แบบมี tax ให้ดู สมมติว่า tax 30%แล้วกันนะฮะ tax 30% นะครับ เราก็จะจริงๆ ถ้ามี tax เนี่ย เราจะต้องเอา tax เข้ามา adjust ด้วยนะครับ อย่าง ถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยนตัวอย่างนิดนึงนะครับ ผมขอลบลบนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะ ขอลบตรงนี้ไปนิดนึง manual นะฮะ manual นิดนึง โอเคนะครับสมมุติว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะสมมติว่า private company นะฮะสมมติว่า tax 30% นะครับ และ ตัว raw beta นะฮะ beta ของเขาเนี่ย 0.8 นะครับและ อันนี้ tax นะฮะอันนี้ beta นะครับแล้วก็DE นะฮะ DE นะฮะสมมติว่า DE เนี่ย 0.4 นะครับขั้นแรกนะฮะเราก็ต้องเอาตัว tax เข้ามา adjust ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเขียนมันจะได้เป็นว่า 1 บวกด้วย DE ใช่ไหมฮะDE ปื๊ดนะฮะ และก็ต้องมี 1 ลบ tax ตรงนี้นะฮะมันต้องมี tax เข้ามา adjust นะครับแล้วก็ค่อยคูณกับ beta นะครับซึ่งถ้าเราแทนตัวเลขไปนะฮะเราแทนตัวเลขตรงนี้ไปมันก็จะเป็น 1 ส่วนด้วย 1 บวก 0.4 อันนี้ 1 ลบ tax นะครับ แล้วก็คูณ 0.8 นะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น 0.63 และไอ้ตัวเลข 0.63 ตรงนี้แหละฮะเราก็เอาไปใช้หา Beta ของ private company นะครับเราก็สามารถกด 0.63 นะครับคูณด้วย 1 บวกสมมุติว่า DE เขา 0.5 แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็น 1 ลบ tax ซึ่งจริงๆมันคือ 0.7 เพราะ tax 30% นะครับพอเรากดแบบนี้นะฮะมันก็จะออกมา 0.85 ได้เป็นค่า Beta ขึ้นมานะครับซึ่งมันเอาไปใช้อะไรต่อมันใช้หา required return หุ้นได้นะฮะสมมติว่า risk free 2% นะครับเราก็บวกด้วย Beta ที่หามาเมื่อกี้ 0.85 และถ้าสมมติว่าตัว ERP ระยะยาวนะฮะคือ 6% นะครับแบบนี้ก็หา required return ของหุ้นออกมาได้คือ 7.1% นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นการหา Beta ของ ตัว private company นะครับ สุดท้ายนะครับ concept สั้นๆ นิดนึงบน WACC นะครับเวลาพูดถึง return เนี่ยมันตีความหมายได้หลายแบบจริงๆนะครับก็ WACC ผมเคยสอนไปได้ในซีรีส์ Corporate Finance นะฮะก็เป็นการเอา weight debt นะฮะ return debt นะแล้วก็ adjust เรื่อง tax นะแล้วก็บวกด้วย weight ของ preferred stock return ของ preferred stock นะฮะแล้วก็ weight equity return equity คูณกันนะครับซึ่งถ้าเราจะประเมินมูลค่าของกิจการเนี่ยนะฮะเราจะใช้ WACC เป็นตัว discount นะครับคือเราจะหา FCFF นะฮะหรือว่า เราจะหา FCFF หรือว่า Free Cash Flow to Firm นะฮะ FCFF นะฮะอย่างเงี้ยเราจะใช้ WACC เป็นตัว discount เพราะมันเป็น cash flow ที่ Available ให้กับ all supplier นะครับ ทั้ง supplier เนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็น debt และก็ equity ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะ discount นะฮะ คือแบบ discount มาให้สำหรับ equity อย่างเดียวนะฮะ เจ้าของอย่างเดียวเนี่ย เราจะใช้ required return ที่มาจากตัว CAPM นะฮะซึ่งอันนี้เวลาเราหา cash flow ตรงนั้นเนี่ย เราจะเรียกว่า FCFE ซึ่งเดี๋ยวในซีรีส์เรื่องการประเมินมูลค่าหุ้น การประเมินมูลค่ากิจการ เราจะได้เรียน FCFF FCFE กันอย่างละเอียดนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ยาวมากพอแล้วนะครับ ก็ return concept ของหุ้นนะครับ ผมให้ไว้เท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ